แรงดีมากเลยครับคราวก่อนโลดสะเบ็ดขาดไป3ามสี่รอบคราวนี้ไม่รอดครับเจอเสียนกายเข้าไป สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันกับบรรยากาศชิวๆนะครับข้างโบปลาพี่ต้อมครับหากับแกล้มเลยครับโอ้โหมาแล้วครับโดนครับโดนเจอเซียนต้อมเข้าไปครับตัวไหนตัวนั้นเลยครับไม่น่ารอดครับเจอเียนูนครับปูนครับวันนี้มาหากับแกล้มโดยเฉพาะเลยนะครับปลาเสียทุนจะวาง้แน่เหร วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับแต่เสียนกายล่อปลาดุกมาแล้วครับผมดุกอุ้ยสาปีครับผมตัวเบอร์เลยครับโอ้โหแรงดีมากเลยครับคราวก่อนล่อสะบ็ดขาดไป3ามสี่รอบคราวนี้ไม่รอดครับเจอเสียนกายเข้าไปย่างปลาหนิลนเอาบรรยากาศครับวันนี้ เซียนกายครับกับเจฟต้อมครับสาคนครับวันนี้เอาบรรยากาศชิวๆครับอยู่ที่ข้อวัวพี่ต้อมเนี่ยแหละครับหลังจากที่ให้ยญ้าวัวเสร็จก็พากันเป็กจักน้อยครับแต่ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไว้เผื่อนะครับตกเอามันครับไม่ได้เอาตัวครับ วันนี้ชิวๆนะครับหากับแกล้มครับอยู่ขอกวัวครับผม,ม,มเจียบจริงเลยครับจรอยังพอมาบ่อนี้ไม่มีอดอยู่แล้วครับผม <laughs> <c oughs> ขอกวัวเชฟต้อมครับผมป่วนไปหรอหรือพินย์เอง มากับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับวันนี้หากับแกล้มโดยเฉพาะเลยครับโอ้โหไก่ครับลูกวัวก็พอลูกวัวครับวันนี้แค่กับแกล้มวัวครับง่ายง่ายครับลานินครับผมใสสวยๆครับตัวเดียวพอครับสามคนนียครับวันนี้ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรเชฟต้อมครับผมเลือก <c oughs> ินเวทีแล้วครับมาจากตัดหญ้าครับเราเขาคขนน้อยได้บรรยากาศสุดๆเลยครับปะครับลุยครับลุยเฮ้ยกายล่อระดูกก่อนเลยครับ กายแตเด็ดมากมีข้าวไหมครับวันนี้เน้นกับแกล้มครับผมเน้นกับกินครับ <c oughs> มีข้าวไหม <c oughs> ปลาสดๆจากโบรครับผมเนื้อหวานๆครับ <c oughs> เลื้ยเอง ทำเองกินเองกับบรรยากาศข้างคอกวัวน,นะครับวันนี้ถ้าไม่พอสงสัยจะลูกวัวตัวหนึ่งน่าจนะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ